หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะคะว่าการปลูกกระดูกรอบรากเทียมเนี่ยมีหลายเทคนิค แต่ละเทคนิคก็ออกแบบมาเพื่อแก้ปัญหาการปลูกกระดูกรอบรากเทียมที่ต่างกัน เพื่อให้รากเทียมเนี่ยแข็งแรงและใช้ได้ยาวนานค่ะ วันนี้หมอมิวจะมาเล่าให้ฟังว่ามีเทคนิคอะไรบ้าง วิธีแรกนะคะเรียกว่า socket preservation หรือว่าการปลูกกระดูกทันทีหลังถอนฟันค่ะ วิธีก็คือพอเราถอนฟันปุ๊บเราก็จะใส่กระดูกเข้าไปในแผลถอนฟันเลย เพื่อป้องกันไม่ให้กระดูกเนี่ยมันเกิดการละลายตัว เตรียมพร้อมสำหรับการทำรากเทียมในอนาคตค่ะ เทคนิคที่2นะคะเรียกว่า horizontal bone graft หรือว่าการเสริมกระดูกในแนวความกว้าง ส่วนในเรื่องวิธีทำอ่ะมันทำได้หลายวิธี จะขอยกตัวอย่างง่ายๆประมาณ 3 วิธีนะคะ คือ 1 เป็น particulate bone graft หรือว่าการใช้กระดูกแบบผงอะค่ะ เติมไปในบริเวณส่วนที่ขาด ส่วนวิธีที่ 2 ก็เรียกว่า block graft นะคะ จะตัดกระดูกในส่วนของ ramus เนี่ยมาแปะในบริเวณส่วนกระดูกที่ขาดไป และ 3 เรียกว่า ridge splitting เป็นการขยายสันกระดูกให้กว้างขึ้น วิธีที่ 3 นะคะ เรียกว่า vertical bone graft ก็คือการเสริมกระดูกในแนวความสูงค่ะ จะใช้ในเคสที่กระดูกเนี่ยมีการละลายตัวในแนวดิ่งมากทำให้ไม่สามารถใส่รากเทียมให้ได้ความยาวที่ต้องการได้ค่ะ โดยเทคนิคนี้นะคะก็จะมีความซับซ้อนในการทำงานเพิ่มมากขึ้นกว่าเทคนิคอื่นๆค่ะ จะเห็นว่าเทคนิคการปลูกกระดูกค่ะ ก็มีหลายแบบหมอก็จะเลือกให้เหมาะสมกับแต่ละเคสค่ะ เพื่อให้รากเทียมเนี่ยแข็งแรงแล้วก็อยู่ได้นาน ถ้าอยากรู้ว่าของเราเนี่ยต้องปลูกกระดูกเทคนิคไหน ก็สามารถมาปรึกษาหมอมิวได้ที่ Cera dental clinic ค่ะ